สวัสดีวันพระค่ะ วันนี้เราเอาดอกของต้นราชาวดีค่ะ มาจัดใส่แก้วน้ำกัน <laughs> ไม่ใช่แจกันนะ เป็นแก้วน้ำ <laughs> ดอกต้นราชาวดีบางคนจะสับสนว่าคล้ายๆกับดอกของต้นบุหงาสาลี แต่ลักษณะมันจะแตกต่างกัน เดี๋ยวอุ้มพาไปดูต้นของดอก ของราชาวดีก่อนนะคะ อันนี้เป็นเถาของต้นราชาวดีค่ะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวไม่ให้ดูที่ใบค่ะ นี่เถาเขาจะเป็นแบบนี้ มาดูที่ลักษณะใบกัน ใบเขาจะมีความสากค่ะ สากที่ใบเลยนะ แล้วก็ขอบใบก็จะหงิกๆแบบนี้ ลักษณะดอกจะคล้ายๆกับต้นบุหงาสาลีค่ะ อันนี้คือเถาเขาที่เลื้อยขึ้นไป เดี๋ยวเราจะเด็ดใบไปเปรียบเทียบกันค่ะ เอาใบแก่ไปก่อน